สวัสดีจ้า วันนี้จะมาลง 25 ชุดตรง ไม่ต้องกลับ ให้ดูนะคะ ก่อนอื่นมาดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ตามโตตามโต เราใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบ <laughs> เสากันเด้อ ขาตั้งกล้องกันนะ ใช้หลักหมื่นคือ 8 หลักหมื่นคือ 8 บวก 10 ล่างคือ 0 เอา 8 นะ หมื่นบวก 10 ล่างคือ 0 9 0 1 2 3 4 5 6 7 จับคู่ได้ 25 ชุด 25 ตัว ก็คือ 83 เขียนห่างกันนี่แหละ 84 85 86 87 93 ครบ 25 ชุดแล้ว วันนี้ชอบที่ 8 8 8 8 ใช้หลักหน่วยล่าง เลขยอดฮิต ยอดฮิตคือหน่วยบนบวก 10 ล่าง หน่วยบนคือ 7 บวก 9 6 7 6 7 ตัดเอามา ตัดเอามาเลขชนที่ 6 5 6 ชนที่ 6 ชนที่ 6 6 6 6 6 ล่างคือ 8 ได้มาก็คือ 6 8 7 8 16 17 ตัดได้ 4 ตัว เอาออกมาได้ 4 ตัว 25 ชุดทองเข้าทุกงวด ทุกงวดที่มันออก 07 ก็ตัดออกมาได้ 3 ตัว 03 มันก็มี 6 3 แต่นี้มันก็มีอยู่ว่า อันนี้มีแค่ 6 8 6 9 7 8 7 9 เราจะใช้ 10 บนบวก 13 เท่ากับ 8 หลักหน่วยมี 8 อย่างเดียว 8 อย่างเดียว 8 อย่างเดียว ตัดสรุปออกมาก็คือ 5 8 7 8 เด่นสุดๆคือ 6 8 เข้าไปที่68 68กลับตัวด้วยนะคะ อันนี้กลับเลย กลับด้วย ดูย้อนหลังเข้าสู่งวดเลย ย้อนหลังเข้าทุกงวด แต่พอเดินหน้าไม่รู้มันจะเป็นยังไง อย่างนี้แหละ ชอบไปที่68ไม่รู้เป็นไงมันจะอั้นไหมใน68งวดนี้ แต่พอหวยออกมาก็ทำได้68เลยชอบ68เลย10หน่วย8วิ่ง8งวดนี้นะวิ่ง8เลย8อะไร8อะไร8อะไร ตายตัววิ่ง8โมเนี่ยเอามาใส่หลักร้อยก็คือ9 6 8 5 6 8 7 6 8 3ตัวจัดเต็มจัดหนัก จัดหนักจัดเต็ม <laughs> แต่ชอบมากตัวนี้ โอ้ยเห็ดเล็กตัวใดคือ เต็มเต็มได้4ตัว4ตัวนี้อาจจะเป็นล่าง17 16 17แต่18ไม่มีเลย18ไม่มีเลย นี่นะคะ นี่นะคะ25ตัวมีหลายแบบ ถ้าเราจะใช้หลักหน่วยหน่วยล่างนะหน่วยล่างมันจะมี7 8 9 0 1 2 3 4 5 6มา68อีกเหมือนเดิม68ว่าเลขวิ่งเราได้8วิ่ง8วิ่ง8ไปเลย ประกบคู่กับ6 5 6 7จับ8เลยมันก็มีที่58 68นี่แหละ แค่นี้นะคะดูคำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุน <laughs> เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณด้วยจ้า แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ